เชื้อมะเร็งสงบแล้วนะคะ เป็นคำพูดของลูกค้าที่ทานเซซามินสูตรเข้มข้น 20 เท่า อย่างเช่นเคสนี้ค่ะ เคสพี่วินะคะ เลือกเซซามินสูตรเข้มข้น 20 เท่าให้คนที่รักทานนะคะ ซึ่งผู้ป่วยนะคะเป็นมะเร็งกล่องเสียงนะคะ ระยะสุดท้ายให้คีโมมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ไม่สามารถให้คีโมต่อได้เพราะร่างกายตอนนี้อ่อนเพลียมากๆนะคะ ตอนก่อนเริ่มทานเนี่ยร่างกายอ่อนเพลียมากทานอาหารได้น้อย แล้วพี่วิรู้สึกว่าอยากหาที่พึ่งสุดท้ายแล้วสำหรับที่จะให้คนที่ตัวเองรักนะคะ ฟื้นจากอาการที่กำลังป่วยอยู่ ที่ทรุดจากการให้คีโมและมะเร็งก็โตอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ พี่วิตัดสินใจทานเซซามีนค่ะ แล้วก็เลือกสู้อีกครั้งนะคะ โดยใช้เซซามีนสูตรเข้มข้น 20 เท่านะคะ รักษานะคะ คนที่ตัวเองรักค่ะ ระยะเวลาผ่านไป 8 เดือนค่ะ การทานเซซามีนนะคะ ควบคู่กับการตรวจรักษาตลอดทุกๆ 2 เดือนนะคะ จนครบเดือนที่ 8 ค่ะ คนที่พี่วิรักนะคะ คนในครอบครัวของพี่วิที่เลือกทานเซซามีนนะคะ ตอนนี้นะคะ เชื้อมะเร็งสงบแล้วนะคะ เป็นความดีใจมากๆนะคะของชัดนะคะ ที่ได้ดูแลพี่วินะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่วิมากๆ ที่เลือกทานเซซามินนะคะ เพราะว่าวันนั้นนะคะพี่วิบอกเลยว่าเป็นทางเลือกสุดท้าย ชัดดูแลอย่างใกล้ชิดเลย เพราะเคสนี้ค่อนข้าง sensitive มากๆนะคะ และคนใกล้ตัวพี่วินะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขอบคุณเซซามินมากๆนะคะ ที่ช่วยให้คนในครอบครัวนะคะ ยังอยู่ต่อได้จนถึงวันนี้และยังอยู่ต่อได้อีกยาวๆเลยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะผู้ป่วยเชื้อสงบลงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณรีวิวจากพี่วินะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่วิและครอบครัวมากๆนะคะ ที่วางใจนะคะ ให้ชัดดูแลและเลือกเซซามินในการดูแลอย่างต่อเนื่องตลอดมา และใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าคนที่ตัวเองรักนะคะ ตรวจพบมะเร็งหรือตัวเองตรวจพบค่ามะเร็งแล้วนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เซซามินจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่ช่วยให้คุณรอดจากมะเร็งค่ะ